เชื่อม สิ่งแรกที่หนูจะต้องจำก็คือ สิ่งที่อยู่หลัง who จะต้องเป็น verb who ตัวนี้จะเป็นประธานของประโยค who แทนค่าด้วยประธานของประโยค ถ้าเมื่อไหร่หนูเห็น who แสดงว่าประธานคือใคร คือคนคนนั้นอะคือ who who และต้องตามด้วย verb verb หลัง who ที่เขียนจนจบนั้นคือส่วนขยาย สิ่งสำคัญที่หนูจะต้อง present ก็คือ ประโยคที่ตามที่เริ่มต้นด้วยคำว่า who และกลายเป็นประโยคหนึ่งประโยค who sits on a chair นี่คือหนึ่งประโยคจริงไหมลูก ซึ่ง who ตัวนี้ก็คือ my manager จริงไหมเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่แทนด้วยคำว่า who แสดงว่า who ตัวนั้นคือประธานของประโยค แล้ว who ต้องตามด้วย verb ที่ผันตามประธาน ถ้าเขียน my managers who sit เติม s ใช่ปะ
เติมครับ
เติมไหมลูก
เติมครับ
ป้าเขียนบอกว่า my managers
ไม่ครับ
sit ก็ต้องถูกตัด s ทิ้งทันที เพราะ who ตัวนี้ก็คือ managers โอเคปะแต่นี่ manager มีกี่คนลูกนะโมเอ่อโมโน คนเดียว เพราะฉะนั้นหลัง who ก็เลยต้องเป็น verb ที่เติม s ข้อสอบในระดับมหาลัยออกบ่อยมาก เวลามันเป็นคำเชื่อม แล้วให้หาคำแต่เขาไม่ได้ให้คำอย่างนี้มา เขาจะให้เป็นคำ สมมติเขาเขียนบอกว่า